สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเพิ่งสั่งปลั๊กไฟมา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาดูที่ว่า มัน จะได้ ไหมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง มาดูนะครับ ใครชอบคลิปนี้ ช่องบ่าวจ่อยพาเลาะฝากกด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาแกะดูกันเลยครับ ซ้ายไม่รู้ว่าเขาจะให้นามาจากเม็ด น่าจะเป็น น่าจะเป็นสองเมตร สาย สายน่าจะเป็นสองเมตร มีเสียบ ชาร์จโทรศัพท์ เสียบไฟบ้าง เอาละครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ